ครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผดุงศักดิ์อิ่มเอิบนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ท่านประธานหอการค้าภาคเอกชน นะครับแล้วก็ท่านผอ.กลุ่มสำนักงาน ร้อยแก่นสารสินนะครับในที่รักษาการในผอ.สำนักงานอยู่นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนจากร้อยแก่นสารสิน นะครับ ก่อนอื่น จังหวัดร้อยเอ็ดก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็รู้สึกยินดีที่ทางสำนักงาน ได้มาจัดการประชุมสัมมนาที่จังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้นะครับก็ถือว่า จังหวัดร้อยเอ็ดเราได้รับเกียรติจาก ไม่ต้องเปิดได้ไหมมันแสบตามาก ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าถ้าเขามาเต้นรำอ่ะเปิดตัวนี้จะดีอยู่ แต่ให้มันมันแสบตาหน่อยอ่าโอเคครับขอบคุณมาก ก็ จังหวัดร้อยเอ็ดเราก็ก็เป็น จังหวัดที่กำลัง พัฒนาในเรื่องของ เอ่อศูนย์กลางทั้งเรื่องการอบรมสัมมนารวมถึงการท่องเที่ยว ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเรายกระดับขึ้นมาได้เยอะ ครับเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ทางร้อยแก่นสารสินเราได้มาประชุมกันที่นี่ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับเพื่อที่จะได้สื่อสารแล้วก็เห็นว่าจะไปดูงานที่หอโหวตในช่วงบ่ายด้วย ก็มีไฮไลท์อยู่หลายอย่างนะที่นั่นนะครับไม่รู้ว่า zipline จะเล่นได้หรือเปล่าวันนี้เพราะว่ามันฝน แต่เขาเขา คำนึงถึงความปลอดภัยและปลอดภัยสูงสุดนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าอยู่ในการดูแลของเทศบาลซึ่งวันนี้มีเลขาท่านนายก มาร่วมประชุมด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ นำเรียนอย่างนี้นะว่าวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านติดราชการสำคัญที่กรุงเทพจริงๆท่านท่านลงนัดหมายเรื่องนี้ไปด้วยตัวเองมามอบผมเมื่อคืนนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ดูอะไรมาสักเท่าไหร่แล้วก็ เขาก็ทำ PowerPoint ทำอะไรมาให้อย่างดีเหมือนกันนะเยอะคำกล่าวคำอะไรก็ ก็ดีทั้งหมดนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่า เออผมไม่ได้ดูงานด้านนี้มาในรอบปีที่ผ่านมาแต่ก็ มีความเข้าใจในบริบทการพัฒนาของจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ และที่สำคัญที่สุดเองใน ปีนี้ ผมเองก็ครบเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายนนี้ เพราะนั้นในจริงๆแล้วในอาทิตย์นี้หรือสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เขาเรียกว่า feel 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 ความรู้สึกมันอยู่ใน จังหวะของการ รอเก็บของบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย และฟิลทุกๆวันเขาจะมีการ แสดงมุทิตาจิตด้วยการเชิญทานข้าวงานเลี้ยงบ้างอะไรบ้างน่าจะประมาณหกรอบแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไปร่วมกับส่วนราชการมาบ้างจังหวัดก็จัดบ้างและภาคเอกชนโดยท่าน สมาคมส่งเสริม ธุรกิจท่องเที่ยวหรือทางหอการค้าอันนี้ก็จัดในนามภาคเอกชนก็จัดไปด้วย เพราะฉะนั้นที่นี่จะมีความบูรณาการในการทำงานระหว่างภาครัฐภาคเอกชนด้วยดีมาตลอดนะครับในของร้อยเอ็ดของเรา เพราะฉะนั้นคนที่จะมาพูดมานำเรียนเรื่องนี้ได้ดีน่าจะเป็นสำนักงานจังหวัดนะครับเดี๋ยวสักหน่อยจะมอบท่านสำนักงานจังหวัดต่อหรือมอบท่านรอง ผู้ว่ากาฬสินธุ์ได้มานำเรียนพวกเราต่อหน่อยนะครับ แต่ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะเรื่องเกี่ยวกับการ พัฒนาภาครัฐภาคเอกชนเพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัดเนี่ย ในงบประมาณส่วนหนึ่งเองเนี่ย นะครับ ก็จะผ่านทางกลุ่มจังหวัด เพราะฉะนั้นหลายเรื่องที่เราทำร่วมกันเนี่ยที่สอดคล้องกันเนี่ยงบประมาณมันก็จะสอดคล้องกันในกลุ่มจังหวัด แต่เฉพาะตัวจังหวัดเองแต่ละจังหวัดนั้นก็จะแยกออกไปในงบของ บูรณาการของจังหวัดต่างหาก ในบทบาทตรงนี้ทาง กลุ่มจังหวัดคงต้องการให้พวกเราได้ร่วมกันคิด แล้วก็ เสนอแนะความคิดเห็นอะไรต่างๆเพื่อที่พัฒนา ในกลุ่มจังหวัดเป็นหลัก อันนี้ก็น่าจะอยู่ตรงนั้น นะครับเป้าหมายน่าจะอยู่ตรงนั้นเป็นหลัก แต่เฉพาะของร้อยเอ็ดเรานี้เราก็ ใน ประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดก็ยังอยู่ในห้าประเด็นยุทธศาสตร์อยู่ในการพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ แต่ผมมองว่าในภาวะการปัจจุบันเนี่ยในภาวะการปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เราควรทำร่วมกันให้มากที่สุดก็คือเรื่องการร่วมมือระหว่างภาคภาครัฐกับเอกชนนะ เพราะท่านจะเห็นได้ชัดเจนในการพัฒนาเนี่ย ที่มันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดไปได้ด้วยดีเนี่ย หลักๆนี่มันเป็นภาคบริการ ภาคบริการนั้นมันก็อยู่ที่เอกชนเป็นหลักนะครับ ส่วนภาค รัฐเป็นเรื่องการลงทุน ด้านโครงสร้างพื้นฐานหรือการพัฒนาตามประเด็นยุทธศาสตร์ เรื่องของคนเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสุขภาพอะไรอันนั้นมันบางครั้งมันเป็นเหมือนงานที่ต้องทำโดยปกติถ้าเป็นภาษาราชการก็บอกมันเป็นเหมือนรูทีนที่เราทำกันมาไม่ว่าจะจะทำแผนกี่ปีก็จะใส่เรื่องพวกนี้ไว้ ในงบพัฒนาจังหวัดนะรวมถึงฟังก์ชันที่แต่ละส่วนราชการได้มาเองก็เช่นเดียวกันมันจะ เป็นเหมือนงานรูทีนไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันไม่ทำให้การพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดนี้เติบโตขึ้นได้ ทีนี้ของเรามันมันสำคัญอยู่ที่ว่าถ้าเป็นภาคราชการเนี่ยมันสำคัญอยู่ที่เราคิด ภาครัฐคิดเนี่ยมันมี กรอบของข้อระเบียบกฎหมาย เอาไว้ มันทำให้หลายเรื่องที่เวลา ภาครัฐคิดเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ยหลายคนที่ทำงานมันมันเริ่มมาด้วยของการ กำหนดกรอบกติการะเบียบกฎหมาย ไว้ในแต่ละส่วนเพราะฉะนั้นเวลาจะคิดอะไรที่จะมันภาษาสมัยก่อนก็เรียกว่าคิดนอกกรอบนี่นะ มันก็บางครั้งมันคิดไปมันก็ทำไม่ได้ แต่ภาคเอกชนเนี่ยเขาคิดได้แล้วก็ทำได้นะครับมันก็จะ สำคัญอยู่ที่ภาคเอกชนเป็นหลักนะผมว่า แม้แต่กลุ่มจังหวัดเองถ้าเราดูข้อมูลของกลุ่มจังหวัดเนี่ย จี ดี พี รวมของกลุ่มจังหวัดผลิตภัณฑ์มวลรวมกลุ่มจังหวัดนี่ก็ สี่แสนหกหมื่นหกพัน กว่าล้านบาท แต่ของร้อยเอ็ดเองนี่ก็ประมาณ แปดหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท นะครับ ก็รวมๆกันของเราก็ถือว่ามันโตที่ขอนแก่นเป็นหลักด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้า ภาคภาคที่มันสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมได้ดีเหมือนคือภาคการบริการที่ผมว่า แต่เวลาไปไปดูประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอย่างร้อยเอ็ดของเราเองก็เช่นกันเนี่ย ประเด็นที่หนึ่งที่เรา มุ่งเน้นก็คือเรื่องของการ ด้านการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า ให้เพิ่มมูลค่าสูงด้านการเกษตร แต่พอไปดู จี ดี พี ของจังหวัดเองเนี่ยด้านการเกษตรเนี่ยมันไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นภาคการบริการแทบทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นผมถึงถึงมองว่า เวลาเราจะ ทำเรื่องพวกนี้ให้ได้ดีเนี่ยควรที่จะร่วมกับภาคเอกชนให้มากๆนะครับ แต่ด้วยข้อจำกัดของวิธีการงบประมาณเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้ หลายอย่างมันทำ ไม่ได้ ผมก็ยังเคยคิด นะครับแล้วก็มีการเสนอแนะอยู่ตลอดแหละ ตอนหลังนี้มติครม.เองก็ พยายามที่จะให้เป็น ซี อี โอ เหมือนเดิมในจังหวัดเนี่ยแต่มันก็เป็นแค่ มติครม.เป็นแนวคิดแต่พอจะขับเคลื่อนลงมาเนี่ย กระทรวงทบวงกรมอะไรต่างๆก็ไม่ไม่รับลูกนะพูดง่ายเอาแค่ว่า อำนาจผู้ว่าให้สามารถยกย้ายดูแลตั้งแต่ระดับอำนวยการสูงณส่วนที่อยู่ในจังหวัดทั้งหมดเนี่ย เห็นชอบไปแล้วแต่พอรับปฏิบัติจริงเนี่ยกระทรวงทบวงกรมหน่วยงานที่อยู่ในส่วนกลางไม่มอบอำนาจลงมาเลยมันก็ มันก็เหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมครับ ส่วนการเสนอของงบประมาณจังหวัดเองเนี่ยก็ดีขึ้นมาหน่อยตรงที่ว่า สามารถที่จะให้ ท้องถิ่นเนี่ยเสนองบผ่านงบจังหวัดเองโดยตรงเลยก็ได้เดิมนี่ก็เฉพาะส่วนราชการจังหวัดเท่านั้นเอง ที่สิ่งที่ผมอยากเห็นที่ที่ผมพูดหมายความว่า เราอยากเห็นภาคเอกชนเนี่ยสามารถ เสนอของงบจังหวัดได้ โดยตรง นะเป็นส่วนหนึ่งที่ภาคเอกชนก็จะได้ช่วยขับเคลื่อนกันจังหวัดอันนี้ก็ ก็ต้องไปดูว่ามันจะต้องทำยังไงนะครับ บางครั้งเราก็ต้องคิดว่างบจังหวัดเนี่ยมันทำแบบ นโยบายรัฐบาลได้ไหมอย่างสมมติรัฐบาลก็ทำ คนละครึ่งอย่างเงี้ย จังหวัดมีงบอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยผมทำคนละครึ่งในจังหวัดของผมได้ไหมโดยเอางบจังหวัดนี้ ความหมายคือแบบนี้เขาเรียกมันจะร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนได้ดี นะครับ หรือเราจะมีนโยบายอะไรดีๆของเราเนี่ยที่ที่เป็นในเชิง นโยบายของจังหวัดที่มันไม่อยู่ในกรอบของระเบียบกฎหมายแต่มันสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยร่วมมือกับภาคเอกชนได้ดีตรงเนี้ย ให้อำนาจไว้ไหมก็ยังไม่ได้ให้อำนาจไว้ หลายครั้งเราประชุมร่วมกันนะครับระหว่างภาครัฐภาคเอกชนนี่ โอ้แนวคิดดีๆหลายอย่างที่ภาคเอกชนเขาเสนอในเรื่องการทำแต่บางครั้งมันถูกข้อจำกัดด้วยระเบียบกฎหมายก็ทำไม่ได้อีกเช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องฝากพวกเรา ที่มาร่วมกันตรงนี้ได้ช่วยกันคิดว่า จุดเด่นของแต่ละจังหวัดมีอะไรโดยมีภาคเอกชนที่เขาเข้ามาร่วม ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงอ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นแนวคิดแนวทางนะ แต่สิ่งที่เราทำที่มันเห็นผลที่ผ่านมาส่วนหนึ่งก็คือ การที่จะพัฒนาจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัดในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะผมว่าหลังจากโควิดเนี่ย เราจะทำอะไรที่มันสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจหรือ สร้าง ความร่วมมือได้ดีเนี่ยมันมันมีเรื่องท่องเที่ยวเป็นตัวนำครับเรื่องท่องเที่ยวเป็นตัวนำทีนี้ จุดอ่อนของอีสานของเราส่วนหนึ่งก็คือเราไม่มีศักยภาพหรือไม่มีฐานทางด้านธรรมชาติ ภูเขาน้ำทะเลหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่มันเป็นดึงดูดด้านการท่องเที่ยว มันก็จะต้องมาหา ไฮไลท์ของแต่ละจังหวัดเองหา จุดเด่นหรือซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละจังหวัดเองว่ามีอะไรบ้างเพื่อที่จะดึงดูดการท่องเที่ยวเข้ามา ที่จังหวัดของร้อยเอ็ดของเราเนี่ยนะครับ เราก็ ถือว่าโอกาสดี ในช่วงสี่ห้าปีที่ผ่านมาอย่างที่ว่านี่นะครับ เราได้สร้างหอโหวดขึ้นมาร้อยเอ็ดทาวเวอร์ขึ้นมานี่ผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดการท่องเที่ยว ได้มาก เรามีสนามบินนะครับ นอกนั้นก็เป็นภาค รัฐภาคเอกชนที่เขาทำเรื่อง ที่พัก ต่างๆทั้งหมดนะครับ เอกชนของร้อยเอ็ดเราก็ร่วมมือกับภาครัฐที่นี่ดีมากเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการบริการ ในรอบหลายๆปีนี่งานอีเวนต์ใหญ่ๆหรืองานสำคัญสำคัญของหน่วยงานรัฐเองหรือของภาคเอกชนทั้งด้านกีฬาเนี่ยก็มาจัดที่ร้อยเอ็ดเยอะ เราจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก นะครับ ชิงแชมป์เอเชีย ก็จัดโดยต่อเนื่องทุกปีนะครับ หลายส่วนราชการก็มาประชุมสัมมนาที่นี่อย่างในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่ก็ ทางด้านการศึกษาเองนะครับ โรงเรียนมัธยมทั้ง สองพัน กว่าแห่งผู้บริหารโรงเรียนมัธยมก็มาประชุมสัมมนาที่นี่อยู่ตั้ง สามสี่ วัน นะครับ อย่างเงี้ยมันมันถือว่าเป็นภาคการท่องเที่ยว ไปในตัวภาคการบริการนะครับมันมันสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหมุนเวียนเงินได้เร็วขึ้น ในภาคเอกชนของร้อยเอ็ดเราเองนี่นะครับ ซึ่งก็จะมีประธานหอการค้า ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัด มีสมาคม อุตสาหกรรมท่องเที่ยว มีนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว หรือมีกลุ่มอื่นๆนะครับ ตัวนี้ ก็ขับเคลื่อน ได้ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ ขับเคลื่อนร่วมกันมาโดยตลอด หลายๆคนก็อยู่ใน ทุกภาคส่วนทั้งอยู่หอการค้าด้วยธุรกิจท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยทั้งหมดนี่ เขาก็มีข้อเสนออยู่ในการท่องเที่ยวมาที่จังหวัดอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดด้านงบประมาณ ที่จะให้กับทางภาคเอกชนในการขับเคลื่อนพวกนี้มันก็ต้องกลับมาผ่านส่วนราชการอีกเหมือนเดิม บางทีมันไม่ได้ไปที่ภาคเอกชนที่เขาจะลงไปขับเคลื่อนได้โดยตรง อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอีกส่วนหนึ่ง แต่เราก็ทำได้ดีนะครับในประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดด้านส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ที่สองนี่ ส่วนประเด็นที่เราทำแล้วก็ใช้งบประมาณของกลุ่มจังหวัดเป็นโครงการสำคัญที่เราทำในช่วงปีหก เจ็ด หกแปดที่ผ่านมานี่ก็ จะอยู่ในเรื่องของพัฒนาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือด้านการเกษตรไปในตัวด้วยนี่ ก็คือเรื่อง บาดาลพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรเนี่ยตัวนี้เราก็ใช้งบไปพอสมควร นะครับ แล้วก็กระจายไปอยู่ในทุกพื้นที่ของจังหวัด ก็เป็นโครงการที่ที่ดีนะได้ประโยชน์แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีของของพี่น้องประชาชน เพราะว่าตรงนี้มันใกล้ ใกล้กับพื้นที่การเกษตรของเขา สิ่งที่เขาต้องการคือเรื่องน้ำเพราะนั้นตัวนี้มันเป็นการตอบโจทย์ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งว่า ร้อยเอ็ดของเราเนี่ยพื้นที่ส่วนมากเราทำนาข้าว เพราะนั้น น้ำ จาก ธรรมชาติฝนตกมากน้อยอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ไม่เสถียรหรือไม่เพียงพอก็ต้องใช้น้ำจากระบบชลประทานส่วนหนึ่งแต่แต่เป้าหมายของบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรเนี่ยเราไม่ได้มุ่งเน้นที่จะให้เอาไปทำนานะครับ เราให้ทำพืชใช้น้ำน้อยหรือว่าการประมงหรือว่าการปศุสัตว์ไปในตัวด้วยเป็นหลัก อันนี้ก็เกิดประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนอยู่นะครับเพียงแต่ว่าการที่จะเพิ่ม ผลิตภัณฑ์มวลรวมในด้านนี้ขึ้นมาเนี่ยในปีสองปีนี้อาจจะยังไม่เห็นผลเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำหลักๆมาในรอบสองปีแต่ถือว่าเยอะ นะครับและในกลุ่มจังหวัด ร้อยแก่นสารสินของเราเนี่ยก็ทำโครงการลักษณะแบบนี้ในทุกจังหวัดนะในในทุกจังหวัด ทั้งสี่จังหวัดร้อยแก่นสารสินของเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ที่สำคัญ ส่วนหนึ่งที่เราทำ นะ ส่วนโครงการที่เพิ่มมูลค่าสินค้าการเกษตร อันนี้ก็ ก็ต้องยอมรับว่า เป็นเรื่องที่ยาก พอสมควรนะครับ ที่จะใช้ด้านการเกษตรมาเพิ่มมูลค่าสูงเนี่ยอย่างของเราจุดเด่นที่สุดของเราก็คือ ข้าวหอมมะลิเนาะข้าวหอมมะลิโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิทุ่งกุลานี่ก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เราก็พยายามที่จะให้ กลุ่ม ผ่านผ่านกลุ่มวิสาหกิจบ้างหรือผ่านกลุ่ม สหกรณ์บ้างผ่านกลุ่ม โอท็อปบ้างเนี่ยที่จะมาทำเรื่องพวกนี้ นะครับเท่าที่ผ่านมาก็มี พัฒนาได้ดีอยู่หลายกลุ่มนะครับอย่างเรื่องของข้าวหอมมะลินี่เราก็ได้รับรางวัล เรื่องของการเพิ่มผลิตภัณฑ์ข้าว ของกลุ่ม ในร้อยเอ็ดเราอยู่ ไปทำเป็นแป้งนะครับไปทำเป็นขนม ไปทำเป็น กิจการด้านความงามอะไรต่างๆพวกนี้ทั้งหมดก็ก็พยายามผลักดันเรื่องพวกนี้ขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันในจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา แต่มันก็เป็นเรื่องยากอยู่ที่ว่าหนึ่งเมื่อทำมาแล้วเนี่ย ด้านการตลาดเนี่ยมันมีความสำคัญมาก เวลาทำอะไรดีๆแล้ว ด้านการตลาดยังไม่ตอบรับเนี่ยมันก็มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรเองก็ กำกับดูแลวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราก็พยายามที่จะ พัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าทางด้านเกษตร ขึ้นมานะครับ ในแต่ละรอบปีเนี่ยเราก็จะให้ทางเกษตรเนี่ยได้ไปดูในกลุ่มวิสาหกิจว่าเด่นๆนี่กี่กลุ่ม เพื่อจะยกระดับขึ้นมาเป็นระดับดีเด่นระดับดีระดับ ปานกลางระดับต้องปรับปรุงเนี่ยนะครับ ก็มุ่งเน้นอยู่เป้าหมายอยู่ที่ปีละประมาณสามสิบหรือสี่สิบกลุ่ม นะครับก็จะเน้นเอาสินค้าการเกษตรเนี่ยมาเพิ่ม มูลค่า ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี่เป็นหลัก แต่ก็มีข้อจำกัดอีกเช่นเดียวกันนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่งเป็นพี่น้องเกษตรกรที่ทำ ทำเรื่องพวกนี้ นอกจากจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนแล้วบางกลุ่มอาจจะเป็นนิติบุคคล เพราะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมี เหมือนบริษัทนะต้องทำงบดุลรายงานประจำปีอะไรทั้งหมด พี่น้อง ประชาชนที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยไม่ถนัดในในเรื่องพวกนี้นะครับเขาถนัดทำตัว ผลิตภัณฑ์แต่ทางด้าน เอกสารด้านงานพวกนี้เขาก็ไม่ถนัด เพราะนั้นมันก็ทำให้หลายกลุ่ม พัฒนาไปไม่ได้นะครับเพราะมันจะต้องทำรายงานอะไรต่างๆเรื่องพวกนี้ทาง จังหวัดเองก็มองเกษตรได้ไล่ลงไปดูในรายละเอียดเพราะเรามองว่าอนาคตต่อไปจากข้างหน้าเนี่ย พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะมีความ สำคัญที่จะพึ่งพาตัวเองได้จะต้องทำออกมาในรูปพวกนี้เป็นหลักนะครับ ในแต่ละปีจังหวัดเองก็ให้งบในเรื่องพวกนี้ให้องค์ความรู้ในเรื่องพวกนี้ผ่านทั้งกลุ่มวิสาหกิจผ่านทั้งกลุ่มโอท็อป นะครับ ก็ใช้ ระดับ อาจารย์มหาวิทยาลัยหรือว่า อาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรเข้ามาให้ความรู้ ในทุกๆปีนะครับเพื่อยกระดับกลุ่มเนี่ยขึ้นมา โดยเรามีเป้าหมาย หลักๆก็คือต้องการให้ ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเนี่ยสามารถที่จะ นึกภาพเราสามารถไปวางในห้างได้ไปวางในสนามบินได้หรือว่า ผ่านช่องทางออนไลน์ให้ได้ทั้งหมด ซึ่งก็พยายามขับเคลื่อนตัวนี้ขึ้นมาในปีนี้ก็ยกระดับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับในสนามบินเราก็พยายามที่จะเอาสินค้าผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า ไป ไว้ที่สนามบินได้ส่วนหนึ่ง อันนี้ก็ ก็ต้องพัฒนาต่อนะครับสำคัญที่สุดคือภาคเอกชนเราต้องร่วมในเรื่องของการเป้าหมาย ในเรื่องช่องทางตลาดอันนี้มีความสำคัญมากพี่น้องประชาชนก็ไม่ค่อยชำนาญไม่ค่อยถนัดในเรื่องทางการตลาดก็เลยเคยมอบหมายกับท่านท่านพัฒนาการจังหวัดเนี่ยว่า อาจจะต้องเอา คนที่มีความรู้ ในเรื่องการแนะนำผลิตภัณฑ์ขายผ่านออนไลน์ TikTok อะไรต่างๆหรือขาย Facebook หรืออะไรต่างๆพวกนี้ มาอบรมให้ความรู้กลุ่มต่างๆพวกนี้ให้มีความชำนาญที่จะนำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเข้าไปอยู่ในระบบ ออนไลน์พวกนี้ให้ได้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่หลักๆที่เราพัฒนา ส่วนเรื่องเกี่ยวกับด้านความมั่นคงเองก็ ก็เป็นประเด็นยุทธศาสตร์ที่ห้าที่เราก็ให้ความสำคัญนะในการบริหารจัดการและก็ด้านความมั่นคง ก็ ในปี รอบสองปีที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดร้อยเอ็ดของเราก็ถือว่าเป็นจังหวัด วี วี ไอ พี ในเรื่องยาเสพติดถ้าใครได้ดูเรามีตั้งแต่ทวัชบุรีโมเดลร้อยเอ็ดโมเดล มาทำทั้งหมด แต่ปัญหาด้านความมั่นคงนี่มัน มันเป็นปัญหาที่ สั่งเขาเรียกว่าฝังรากลึกแล้วก็สั่งสมมานาน ในระดับ ชุมชนระดับหมู่บ้านระดับตำบลเลยท่านเพราะนั้นกำลังของ ข้าราชการที่จะไปทำเรื่องพวกนี้บางทีก็ต้องอาศัยเวลานะแม้เราจะทุ่ม กำลังคน ลงไปทำเป็นชุดระดับตำบล ชุดระดับหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ย มันก็เหมือนว่า ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรป้องกันหรือจำกัด ในเรื่องของยาเสพติดความมั่นคงนี้ได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีเครือข่ายมันเยอะ เรื่องนี้พวกเราก็รู้กันดีเครือข่ายเยอะนะครับ ก็ทำให้ด้านความมั่นคงเราก็ยังมีปัญหาในเรื่องของยาเสพติดอยู่แต่ว่าลดลงไปเยอะมากนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือคนที่ได้เสพไปแล้วติดไปแล้วบางทีกลับเข้ามาสู่กระบวนการในการบำบัดรักษาเพื่อพัฒนากลับมาเป็นคนดีของทุกคนอันนี้ก็ยิ่งยากอีก นะครับเพราะว่า แม้เราจะ รีเอ็กซเรย์ค้นหาและกลับเข้ามาสู่กระบวนการบำบัด แล้วเนี่ย สามเดือนหกเดือนหนึ่งปี ดูเหมือนจะดีพอกลับเข้าไปใน สังคมหมู่บ้านชุมชนแบบเดิมของเขา มันเหมือนกับเข้าไปอยู่ใน วงจรเดิมอีกนะ เพราะนั้นหลายคนก็กลับมาตรวจอีก ก็ยังเจอ สีม่วงอีก ซ้ำไปซ้ำมาอยู่เนี่ย เพราะนั้นแนวทางที่จะแก้ตรงนี้ความมั่นคงที่ได้ดีสุดมันจะต้อง เสริมทางด้าน งานให้เขาทำพูดง่ายๆด้านอาชีพหาอะไรเขาทำ จังหวัดเองโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้มอบหมายหน่วยงานด้าน พัฒนาเพื่อด้านแรงงานเนี่ยเข้าไปเจาะลึก ว่าสามารถที่จะเสริมอาชีพให้ความรู้เขาในด้านไหนได้บ้างอะไรได้บ้างก็ก็ทำอยู่นะครับแล้วก็ทำกันมาโดยต่อเนื่องในช่วงสองปีที่ผ่านมานี่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเราได้ขับเคลื่อน นักภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกันไปทั้งหมด ส่วนสำคัญเป้าหมายในปีต่อๆไปก็ อย่างในปีหกเก้า เจ็ดศูนย์ต่อไปว่าเราจะทำอะไรที่ให้มันสามารถที่จะ เสริมสร้างความเข้มแข็งพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ ให้ได้นี่อันนี้ก็ส่วนราชการแต่ละหน่วยเองนี่โดยสำนักงานจังหวัดเองนี่ก็ ก็มีวิธีการที่ดีอยู่นะผมว่าในรอบสองปีที่ผ่านมาเราทำงานนี่เราไม่ได้ทำอยู่ที่ บนสารกลางอย่างเดียวแล้ว เราลงไปถึงระดับชุมชนระดับตำบลระดับอำเภอเพื่อรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของทั้งภาคพี่น้องประชาชนภาคเอกชนเองด้วยทั้งหมดในระดับพื้นที่ทั้งหมดเพื่อมาวาง เป้าหมายการพัฒนาจังหวัด ในปีหกเก้าปีเจ็ดสิบอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีของจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ แล้วก็เสียงตอบรับจาก พี่น้องประชาชนเองภาคเอกชนเองหรือแม้แต่องค์กรที่อยู่ในระดับพื้นที่ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาจังหวัด ผ่านกลไกกระบวนการในเรื่องพวกนี้มากขึ้น อันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดเองนะครับ ส่วน การพัฒนาลงรายละเอียดอะไรยังไงเนี่ย ในภาคที่เราจะระดม ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในช่วง ก่อนเที่ยงเนี่ยใช่ไหมผมดูในกำหนดการเนี่ย เดี๋ยวต้องมอบทางฝ่าย เลขาพวกเราได้ได้ช่วยกัน ดูกันแล้วกันนะครับก็อยากจะให้ หลังภาครัฐภาคเอกชนในร้อยแก่นสารสินที่มาร่วมการอบรมสัมมนาในวันนี้ ได้ช่วยกันนะครับแต่ทางฝ่ายเลขาเองเจ้าของเรื่องของกำหนด รูปแบบไว้เลยแหละใช่ไหม ครับซึ่งในส่วนของจังหวัดเองนี่ผมก็คง มอบหมายท่านผอ.กลุ่มงานยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นตัวแทนท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดซึ่งทำเรื่องนี้มาโดยตรง แล้วก็จะมีความเข้าใจใน ในเรื่องพวกนี้ได้ดี ได้เป็นเป็นตัวแทนจังหวัด นะครับเพราะตัวผมเองก็ เก็บของยังไม่เสร็จเลย ก็ต้องไปเก็บโน่นเก็บนี่บ้างอะไรบ้างไปเคลียร์งานไอ้นั่นนี่บ้างส่วนหนึ่งนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับผมในช่วงแรกเนี่ย